กลับแล้ว มาทำไม
อ๋อเข้าห้องไม่ได้มีกุญแจ
ไม่ใช่ก็กลับไปเจอที่คอนโดใหม่ก็จะกลับแล้ว ตรงไหน อ๋อนั่งแท็กซี่เหรอ
เอ้า พอนั่งแท็กซี่มา
ปรึกษากันก่อนเลย ไม่ถงไม่ถามจ้าครับ
ไม่ก็ให้เน้นนั่งแท็กซี่กลับไปแล้วก็รออยู่ที่คอนโด
เรื่องสุขภาพจ้าครับ
ให้พ่อมาเอารถที่เนี่ยเออ
ปวดหัว ไม่ได้ต้อง ใช้เสียงเยอะมากเลยอ่ะ ร้อนอ่ะ
ถอดเสื้อเลย ถอดเสื้อเลย
ร้อนจริง
พัดลมนะ
ดีเหรอ
ตกใจ
ถ้าจะฉีด
นี่ยังมีขาด
ออกไปถ่ายนะ เฮ้ยนะเราก็จะลงรูปอย่างนี้
เราก็ชอบแบบผมฟิวสวยเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ปิวกระสือสวัยไม่กระสือ
สวยอยู
อันนี้ปิวกระสือ
่
นู่นนู่นดูคนนั้นก็โกรธ
ได้ยินอยู่
เรามีกล้องหลายกล้องวันนี้
หนูหนูหนูก็ไม่แพ้พี่อ้อยหรอก
นี่นะ
หนูก็ตัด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 เลย แมนนัว โฟกัสตาม ตามเหนื่อยมาก
เออโอเค อะไร อะไร อะไร
พี่บีเราจะไกลขนาดนี้
พี่เคน พี่เคน พี่เคน
ถ่ายรูปกับเนทหน่อย
มาเล่นมุกเลยดิ
ถ่ายรูปกับเนทหน่อย
มาเล่นมุกเลยดิ
แหม
เราเพิ่งเรียนมา
เต็ม ไหนขอสักมุกหนึ่ง
โอเคบ๊ายบาย พี่จอยฮัลโหล
อ่ะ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 ขอสักมุกหนึ่งอ่ะอ่ะอ่ะมุกหนึ่งมุกหนึ่ง
ฝรั่งฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะขอสายให้คะ
อืมฮัลโหล
ฮัลโหล
อ้าวฝรั่ง Where you come from?
อ่า I'm from Rome
บรูไน
บุรีรัมย์
อืมโอ้
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกันพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้
เตรียมมันมาใช่ไหมเนี่ย
เจอกันมาเรียนแล้วเรียนแล้ว
ดับเบิล
แล้ว sample พรุ่งนี้หนักกว่านี้
เสียงไม่มีแล้วเนี่ย
ฮะเดี๋ยวโอเคไม่เอา
เนทหันหน่อยลูก เนทเนท
คืออะไรขายพัดเหรอ
เอาพัดลงไหม
เขาได้ถ่ายไหมเมื่อกี้
ไม่ถ่ายเพื่อนเลยนะ
ถ่ายกับเฟรมเปล่า
ถ่ายเฟรม ถ่าย